สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มันน็อกถนนพิบูลสงครามนะครับ ไปรัชโยธินครับ เป็นระยะทางสั้นๆนะครับ ช่วงนี้ก็มาชมบรรยากาศนะครับ ซึ่งฟ้าฝนก็ตกนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างนี้ก็ มาดูคลิป สั้นๆกันนะครับ สตาร์ทกันก็เริ่มที่ถนนพิบูลสงครามนะครับ วิ่ง เข้ามาสู่ถนนวงสว่างเพื่อที่จะไปรัชโยธินนะครับ ครับบรรยากาศช่วงนี้นะครับ ฝนตกทุกวันนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะโดนฝนช่วงไหนนะครับ ก็มาดูกันเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำคัญที่สุดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเคครับ ช่วงนี้ถนนวงสว่างนะครับ ก็วิ่งกันมาเรื่อยๆนะครับ รถ ไม่ติดนะครับ ปกติเส้นนี้รถจะติดมาก เพราะว่าเป็นเส้นระบายรถนะครับ เพื่อที่จะให้รถ ไม่ต้องติดกันเยอะแยะนะครับ ก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับ เส้นนี้แต่ว่าบังเอิญวันนี้เนี่ย รถค่อนข้างจะน้อยก็เลยไม่ค่อยติดนะครับ ก็ชะลอ ไปกันเรื่อยๆนะครับ คือ ไปเรื่อยๆไม่ถึงขนาดว่าติดนะครับ รถช่วงนี้ อันนี้ข้ามวงสว่างนะครับ ข้างล่างคือสี่แยกวงสว่างนะครับ มาเรื่อยๆตอนนี้ คือปกติก่อนหน้านี้ก็คลิปก่อนๆก็จะเป็น บรรยากาศแบบท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะ สี สดใสสวยงามนะครับ มาวันนี้ก็อาจจะครึ้มๆหน่อยนะครับ คือฝนตกก็หลบนะครับ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกก็ อ่า ไปต่อครับ รถหนาแน่นมากนะครับ ถนนเส้นนี้โดยปกติ แต่ว่าวันนี้ก็ ไม่หนาแน่นเหมือนที่วันก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ดูกันต่อครับ ช่วงนี้ลงมาสู่ถนนรัชดาภิเษกนะครับ ซึ่งมีรถชะลอนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขยับไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้นจะขึ้นสะพาน ข้ามแยกประชานุกูลนะครับ ข้ามถนนประชาชื่นนะครับ ถ้าหาก ไม่ขึ้นสะพานก็ เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไป เดอะมอลล์งามวงศ์วานหรือหรือว่าจะเป็นแยกพงเพชร ส่วนฝั่งขวาก็จะไปเตาปูนนะครับสำหรับ ถนนเส้นข้างล่างนะครับแต่ว่าใน วันนี้เนี่ยก็ขึ้นมาข้างบนนะครับก็ยังจะลงไปสู่ ถนนรัชดาภิเษกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยก็จะไป สิ้นสุด ตรงรัชโยธินนะครับเป้าหมายนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามสะพาน แยกประชานุกูลอยู่นะครับกับกำลังจะลงมา ครับเหมือนว่ารถชะลอนิดๆนะครับช่วงนี้ ครับ ก็ยังไงก็ให้ภาพบรรยายนะครับ ให้ภาพ ดูภาพบรรยายไปก่อนนะครับตรงนี้ ด้านหน้าก็คือจะเป็นแยกของ ต่างระดับวิภาวดีนะครับซึ่ง ไปได้หลายเส้นทางเลยนะครับช่วงนี้ คือถ้าหากว่าจะตรงไปตรงข้ามนี้มันจะมีรถ ไปทางลาดพร้าวไป สะพานควายไปดินแดงก็มีนะครับ ส่วนซ้ายมือก็เลยโน่นเลยครับวัดเสมียนนารี ถนนพระรามหกนะครับไปจนถึงหลักสี่เลยนะครับ แต่ว่าในการเดินทางครั้งนี้นี่ก็ไม่ได้ไปเส้นนั้น ไปเส้นนี้ตลอดตรงไปตลอดเพราะว่าจุดมุ่งหมายก็คือ แยก รัชโยธินนะครับคือจะ จบคลิปตรงนั้นก็เลย ต้องมาเส้นทางเส้นรอบในนะครับก็คือไปเลนขวาเพื่อที่จะไม่ต้องไป ขอทาง รถข้างๆนะครับ เหมือนว่าจะสว่างสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ไว้ใจไม่ได้หรอกครับตรงนี้เพราะว่ามัน ตามกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีฝนตกนะครับสำหรับวันนี้ คืออย่างที่บอกนั่นแหละครับคือตกเมื่อไหร่แล้วก็หลบฝน นะครับสำหรับคลิปนี้ ครับตรงนี้ขึ้นสะพานต่างระดับนะครับวิภาวดีรังสิต ข้างล่างซึ่ง ตรงนี้มาเลนนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า จะเป็นตรงไปก่อนนะครับคือเราจะไม่เลี้ยวลง ไปสู่ถนนวิภาวดีนะครับ ตามป้ายข้างหน้าก็คือ ตรงไป รัชโยธินเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ หมด ภาระรถติดก็วิ่งกันแบบฉลุยกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังว่าคงจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คลิปทุกวันทริปวันช่วงนี้ยอมรับว่า ฝนตกก็ไม่ค่อยได้ออก ไปไหนเลยนะครับ หลบฟ้าหลบฝน ก็มีกันบ้างประปรายนะครับ อาทิตย์ละคลิป คือบางทีถ้าหากว่า ฝนไม่ตกก็จะได้ออกมาดูข้างนอกกันบ้างนะครับ เพื่อที่จะ หาคลิปหาอะไรมาลงให้ เอฟ ซี นะครับ ไม่เพื่อไม่ให้มันขาดตอนนะครับ ครับ อันนี้ลง จะเข้าไปสู่ แยกรัชโยธินนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามรับชม ยังไงยังไงก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ลงมาจะต้องขอนี่เลยนะครับ ขอทางเพื่อที่จะมาลงเลนทางซ้ายมือ คือถ้าหากว่าลงอุโมงค์นะครับ มันก็จะไป ขึ้นแถวศาลแขวงรัชดาภิเษกนะครับ ซึ่งตรงนี้ จะมาจบคลิปตรงแยกรัชโยธินนะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ